คู่แรกครับเฟเธอร์เวทครับรุ่นเก่งที่สมรักคว้าเหรียญทองโอลิมปิกครับเวทนี้แหละครับ ยี่สิบกับยี่สิบสี่ครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด
ไม่ต้องรออะไรมากครับเสียงพี่เลี้ยงตะโกนอ้วอ้วครับแปลว่าใส่เข้าไปภาษาใต้รู้เรื่องเลยครับทางด้านเมดี้ ตีหน้ายักษ์เข้าหาเลยครับทางด้านของมังกรชัยเอายังไงดี
แม่อย่ารับเยอะครับมังกรชัย โดนตัด ความชื่นชอบในศิลปะแม่ไม้มวยไทยครับมียิ้มเยอะโอ้ยครับหน้าสั่นหน้าสะเทือนหน้าชาไปแล้วครับทางด้านของมังกรชัย
ร้อนหรือยัง ร้อนหรือยังเดือดหรือยังครับมังกร
คึกคักเหลือเกินครับเมดี้ ถือว่าอยู่ในถิ่นในบ้านเอาสวนแล้วครับมังกรชัยเอาครับ
ดูแล้วไม่มีใครยอมใครเลยครับคู่นี้ แม่จะเล่นศอกกลับครับพี่ดันม้วนแผ่นดิน
เอา โดนหรือเปล่าครับเมื่อสักครู่ไม่โอ้โหดูขมับด้านซ้ายครับของมังกรชัย ปูดขึ้นมาแล้วครับ
โอ้โห
เมดี้นี่ดูแล้วก็หายกว่าครับ กระหายในชัยชนะมากกว่าครับ แม่ถ้าทรงนี้เหนื่อยครับมังกรชัยถ้าอยู่ทรงนี้นะครับ
แม่พยายามสวนครับแต่ว่าหมัดของเมดี้นี่เข้าเป้ามากกว่าครับเร็วกว่า โอ้จิ้มลำตัวแล้วมีหยุดครับทางด้านมังกรชัยโอ้เจอสวนมา
โอ้ย
แม่เน้นหมัดนะครับยกนี้ครับเมดี้เอ็นซีรีส์ อ้าวยังไงครับโอ้โห แม่ยังไม่โดนเป้าครับทางด้านของมังกรชัย ตอนนี้ เอ็นซีรีส์ เมดี้ โอ้โหแก
หมัดแรกไม่โดนหมัดสองขยับโดนแล้ว
โอ้ ยังไหวอยู่โอ้โหแข้งขวาลูกนี้เต็มๆครับ โอ้หมัด เริ่มจะไม่ค่อยแม่นแล้วครับเมดี้อะไรครับตบซ้าย ไปที่ลำตัวครับ โอ้โชว์สายตาเลยครับมังกรชัยมังกรชัยตอนนี้รับอย่างเดียวครับยังไม่โต้โอ้โหมีสวนศอกครับอย่างนี้
โอ อ้าว รับถ้าสวนคืนนี้ต้องให้แม่นเอาให้ทีเดียวอยู่ครับมังกรชัย
แหมเร่งเยอะเลยจะเป็นยังไงครับเมดี้ตอนนี้เริ่มจะเป่าปากแล้วครับโอ้โห
อ่าครับเริ่มจะเคาะชายโครงบ้างครับมังกรชัยครับ มาง่ายสุดนะครับ อย่าหมดกลางทางครับ น้ำมันอย่าหมดกลางทางเมดี้อีกแล้วเมดี้อีกแล้วเอานี่แค่คู่แรกครับจามศอกใส่กันแล้วครับ
โอ้โหออกอาการทั้งคู่ครับต่างคนต่างโดนต่างคนต่างมีอาการครับเอาโดนแล้วประคัดครับเมดี้ตอนนี้ปิดอย่างเดียว ยังไม่มีโต้ยังไม่มีเถียงครับโอ้คาดว่าตอนนี้แก๊สน่าจะหมดเลยครับโอ้ย
นี้น่าจะได้รับการชูมือครับ
โอ้ยหมัดขวาครับลูกนี้
โอ้ย นี่ครับ รัวแล้วพลาดครับโดนจนได้ครับขวาเต็มเต็มครับบวกส่งเลยครับนี่แหละครับ
โอ้โหดูศอกกลับสวยครับ
ดีอ้าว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  แม่ไปล้อเล่นไปครับ ห้านับมีมาแล้วนะครับสังเวียนแห่งนี้ห้านับมีมาแล้วไม่แน่ครับไม่แน่ครับเอาหมุนไปโดนอีกขึ้นมาแล้ว
Red Corner Thailand.